อันนี้คนละคนอ่ะใครเนี่ย อยู่ในนี้ไหมเนี่ย ไม่มีนะไม่มีไม่มี
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรตามดูตามดู
ไม่มีหยุดเลย
เลยมาครับ ไม่เป็นไรก็กลับ
นี่ไม่ปืนนี่ป้อมคนเดียวแล้วนี่คือแบบป้อมป้อมจางนี่
อ๋อเราจ้างใช่ไหม
ครับพี่ครับว่า
กับป้อมกับป้อมคนเดียวอันนี้คือ อันนี้จางเปีย ส่วนเดียวกองเลยครับ
ไม่อยู่หมอทีเดียวบ้างอะไร
โอเคไงก็เดี๋ยวไงเราต้องไป
บ้างดุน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 
ไปโรงพักด้วยชี้แจง
เดี๋ยวหมอเดี๋ยวเดี๋ยวต้องต้องเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้การจะบอกเองนะว่าใช่ไหม สืบสืบห้ากับจังหวัด
ผู้การ
ผู้การ เราแอบเปิดกัน
นี่เจ้าของเลยครับ
บอกได้ว่าเจ้าของ เจ้าของผมน่าจะเจ้าของ
ที่มาแล้ว
ที่อะไร
ดูเหลืองนะดูได้ที่มันจะไม่ใจ
พี่เมย์ที่เกิดเหตุที่จะอึ้งเลย
นี่ถ้ามันทำมาสามคนในบ้านมันนะ
เพิ่มหมาทำตลาดนัดเนี่ย ขายออนไลน์
ต้องขออนุญาต
เปิด สองคนสองรอบยืนยืนที่สองรอบ
จริงเปล่าวะเนี่ยไอ้ทอม
ครับ
ของแท้ป่ะเนี่ย
ยี่สิบห้าบาท
น่าจะแพ้ครับ
แท้นะ
น่าจะลากรถได้นะ
แท้
ยืมยืมไปลากรถพี่ภูมิก่อน
น่าสนใจขอฝาก
ยังไม่จับนะครับครับครับพี่ยังไม่จับเลย
อะไรของพี่ไม่จับ
เนี่ย
ลองลองหยิบดู
ห้าคูณได้สองหมื่นหกสองหมื่นห้าสองหมื่นหกเฉลี่ยสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
รวมแล้วประมาณ
ทางตำรวจภูธรภาคเก้านะครับรับนโยบายมาจากท่านผบตรนะครับ ท่าน ผู้บัญชาการบกสืบสวนภาคเก้าและภูธรจังหวัดตรัง ก็ได้ร่วมกันในการที่จะสนองนโยบายในการที่จะตรวจสอบการกระทำความรวดเร็วนะครับสำหรับรายนี้เนี่ยเป็นการสืบ ในส่วนของ สืบจังหวัดตรัง ตำรวจภูธรจังหวัดตรัง และก็สืบของภาคเก้านะครับ ร่วมกันในการที่จะหาข้อมูลนะครับ ก็พบว่าได้มีการลักลอบการกระทำความผิด เกิดขึ้นนะครับ ตามเอกสารที่แจกให้พี่น้องสื่อมวลชนไปนะครับ ว่าณบ้านหลังนี้เนี่ยมีการชักชวนวัยรุ่น มารวมกลุ่มกันนะครับ ค้นนะครับ เมื่อวานนี้ช่วงเช้ามืด เราก็ปฏิบัติการร่วมกัน ไซต์ของการพนันที่มีอยู่ในตลาด นะครับ แล้วก็ติดต่อผ่านคนกลาง มาจัดการจ้างลูกมือ อีกสิบความผิดของกลุ่มแอดมินนะครับ ประมาณสักสามพันกว่าสามพันกว่าซิม นะครับ ในการตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจยึดเพื่อตรวจสอบ นะครับ ก็คงจะไป ขยายผลต่อว่า จะมีการในการที่สืบแล้วก็สอบเอาตัวผู้กระทำผิดมา เพิ่มเติมนิดนึงช้า กลุ่มที่ทำความผิดอยู่ด้านหลังนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนก็จะฝากถึงพี่น้องประชาชนด้วย นะครับ หากท่านยังหลงผิด กระทำความผิดในลักษณะอย่างนี้เนี่ยครับยังหลงผิดอยู่ วันนี้ยังไม่ถูกจับ แต่พรุ่งนี้ไม่แน่นะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนครับ เชิญเลยครับ
ฮะ
จริงๆไม่นานนี้เราก็จับที่สงขลา
อืม
ได้ไหมฮะที่ที่เกี่ยวพันกับเรื่องยาเสพติดด้วยนะครับ เกี่ยวพันเรื่องยาเสพติดด้วย ช่วงนี้ คนต่างชาติคงเดินทางเข้ามาน้อยแต่เหมือนท่านผู้การตรังท่านบอก
อืม
มัน worldwide อ่ะเพราะว่ามันเป็นโลกโซเชียล ใครมีแค่ username password เอาเข้ามา จริงๆก็จะจะฝากถึงพี่น้องประชาชนเหมือนกันว่าทำมาหากินอย่างสุจริต เลี้ยงครอบครัวได้มันจะมั่นคงกว่านะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ล่อลวง
ถ่ายรูป
วินาทีเสีย